สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาสุขุมาสุคนมื้อนี้สาวน้อมสิมาเฮ็ดต้มข้าวเปียกเส้นเด้อจ้าพี่น้องสาวน้อมกำลังค้างน้ำต้มน้ำซุปเด้อจ้า ใส่รสดีเด้อจ้าพี่น้อง มันบ่พอเด้อสาวน้อมสิเติมอีก ใส่อีกจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือผักที่สาวนอมสิล้างกินกับต้มเส้น ก๋วยจั๊บ มีหอมซี หอมซีคักซีแน่ แล้วก็มีขึ้นซ้าย สาวนอมสิเอาอัน ซอยใส่ แล้วก็เส้นข้าวเปียก สาวนอมซื้อ แพงเด้พี่น้องเอ้ย ถุงหนึ่งห้าสิบบาท นี่ก็ถั่วฝักยาวกินกับ อันนี้ก็หอมเจียว อันนี้กะปิ มะเขือเทศ สาวนอมสิจามกินกับ สาวนอมสิใส่กระดูกหมูเด้อจ้าพี่น้อง หม้อก็เริ่มเดือดแล้วสาวนอมสิใส่ชิ้นกระดูกเด้อพี่น้อง สาวนอมสิล้างผักเลยจ้าพี่น้องบัดนี้ ล้างผักกินกับ ล้างสองน้ำเด้อจ้าพี่น้อง ล้างเทื่อละใบ จึงสะอาด น้องบีม อยู่กับ ยายเพิ่นยายแหล่ หัวขนาด <laughs> กับยายเพิ่น ต่อน้ำสองจ้ะพี่น้อง สาวน้อมเบื้องหนึ่งจับเบื้องหนึ่งอัน อันนั้นเด้อพี่น้อง น้องบีมหัวขนาดพี่น้องเอ้ย เพิ่นหยอกกับ อันย่าแล่เพิ่น กับแม่เฒ่าแล่เพิ่น ล้างสองน้ำด้วยจ้า เออผักมันก็บ่ได้เปื้อนนะพี่น้อง ผักปลอดสารพิษ ผักหอมนี่ได้อยู่อยู่มาได้ห้าหกวันแล้วยังบ่เป็นหยังพี่น้อง บ่เปื่อยบ่นะแนวเราบ่ได้ฉีดยูกฉีดยานะ สลัด สลัดก็ใบใหญ่ใหญ่ เห็นสามีกินแล้วยากพี่น้องเอ้ยก็สิแซ่บ สาวนอมก็เลย ซื้อมาเฮ็ดซะ เฮ็ดกินเอง ล้างทีละใบ ล้างทีละใบจ้า เสียงน้องบีม <laughs> ก้อมแล้วแหละ น้องบีมอยากนอนแล้วพี่น้อง ผักสาวนอมก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เส้นก็เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง วันนี้สาวนอมก็สิปิดหมักเผ็ดจะทำการคั่ว พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ผักก็เสร็จแล้วจ้า มีพริก มีถั่ว มีกะปิ มีผัก บัวละพา ผักหอมซี สลัดจ้า สำเร็จแล้วจ้า รอหม้อเดือดบัดนี้ สาวนอมก็สิต้มเส้นลง ตอนนี้หม้อก็เริ่มเดือดแล้วจ้าพี่น้อง เตรียมถ้วยจ้า อยู่กันสามคนนะจ้า มีแม่สาวนอม แล้วก็สาวนอม แล้วก็น้อง ซ้ำนี่ซ้ำใหญ่เป็นของสาวนอมเด้อพี่น้อง เพิ่นใหญ่กว่าหมู่นี่ล่ะ ใหญ่ๆนี่ล่ะของสาวนอม หม้อก็เดือดคักแล้วบัดนี้พี่น้อง ซิบน้ำซุปก่อน เป็นจั่งใดแซ่บอยู่บ่ อันนี้ก็ผักขึ้นช่ายที่สาวนอมซอย ใส่ปกหน้า นี่ก็เผ็ดเจียว สาวนอมยังทันละเจียวน้ำ อันนั้นใส่ น้ำมันหมูใส่ น้องบีมให้พี่น้อง ปลาลุงเอ้ยน้องบีมให้ เพิ่นตัดผมใหม่ได้ปลาลุงเอ้ยหล่อขนาดใดปลาลุงเอ้ย เอาไปส่งผมมาใหม่ให้ปลาลุงเบิ่งให้ลูก แม่ส่งผมใหม่ ส่งผมใหม่ให้ปลาลุงเบิ่งแน่ <laughs> เพิ่นบ่อยากอยู่คอกพี่น้อง ทรงผมใหม่หล่อบ่น้องบีมหล่อบ่ทรงผมใหม่ แก้มกระเตก ทรงผมใหม่เด้อป้าลุงเอ้ยเอามาทรงผมใหม่ป้าลุงเบิ่งให้ลูก ทรงผมใหม่เด้อป้าลุงเอ้ยทรงผมใหม่ได้หล่อได้ป้าลุงเอ้ยหล่อได้ อุ้ยอยากออกจากคอกป้าลุงเอ้ย ติงติงตะละมาลิงติงตะอะดิงติงตะละมาลิงติงตะน้องบีมคนหล่อนี่นะ ลูกแม่น้อมนี่นะ ลูกพ่อแรดนี่นะ เออ ป้าลุงเอ้ยคิดฮอดน้องบีมบ่ น้องบีมคิดฮอดป้าลุงไงเด้น้องบีมนี่ เอาตบมือลายป้าลุงบ้างนะ ตบมือลายไปขายน้ำอ้อยตบมือลายป้าลุงบ้างไงลูก ตบมือลายเอาเคี้ยวมากเคี้ยวมากเคี้ยวมากดูเคี้ยวมาก อ่าว่าละว่าละป้าลุงว่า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  บ่ได้บอกว่าก็ว่าเออเออเออ เอาเคี้ยวมากเคี้ยวมาก บะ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 เคี้ยวมาก <laughs> น้องบีมคนหล่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกแม่ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วโอ้ยแปงมามามา มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกชายกับลูกชายขี้ดื้อสบายดีป้าลุง เอฟ ซี หมดสุขหมดสุคน เอ้ย มื้ออื่นน้องบีมสิไปเชียร์หมอลำเรื่องหน้าฮ้านเด้อจ้าป้าลุงน้องบีมจะไปเชียร์หมอลำเรื่องหน้าฮ้าน ตึงจึงจ้าลามาดึงตึงจ้าตึงจึงตึงจ้าลามาดึงจึงจ้าแล้วมื้ออื่น ตบมือลายป้าลุงมั้งไงลูก ตบมือลายไปขายน้ำอ้อย น้ำอ้อยย้วยตัวยปากอ้ายบีม เคี้ยวหมากไงบัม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 เคี้ยวหมากดู เคี้ยวหมากว้าว้าว้า ว้า <laughs> ว้าได้พี่น้องเอ้ยนี่ฮะว้า <laughs> ทรงผมใหม่หล่อบ่ป้าลุง <laughs> ทรงผมใหม่งั้นงั้นงี้ทรงผมใหม่งั้นงี้น้องอยู่ <laughs> กูชอบ ติ่งติ่งตังละมาดิ่งติ่งตังอยากนอนแล้ว <laughs> อยากนอนแล้วอีเมพอยากกินข้าวเปียก รอติดตามชมคลิปต่อไปเด้อจ้าคลิปแม่น้องกินข้าวเปียกเด้อจ้า กินก๋วยจั๊บเด้อจ้าต้มก๋วยจั๊บยวนเด้อจ้าอร่อยจ้าแซ่บๆจ้า <laughs> เอิ้นยิ้มหั้นเนาะบ่คือห้อยเลยป้าลุงเอ้ย น้องบีมเอ้ยลูกพ่อรัดเอ้ย หลานยายแหล่ <laughs> อ่าๆลาปะลุงซะสำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ขอลาก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่น้องพาแซบเด้อพี่น้อง ป้าลุงเอ้ยติดตามน้องบีมเนี่ยเด้อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวนอมเนี่ยเด้อเป็นกำลังใจให้น้องบีมเนี่ยเด้อ พอได้มีเงินค่าซื้อนมซื้อแพมเพิร์สให้น้องบีมเด้อจ้าฝากกด เบิ่งช่องสาวนอมเนี่ยเด้อจ้าฝากเบิ่งวิดีโอเนี่ยเด้อจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้าแม่นคลิปแม่นกินเด้อจ้า คลิปสาวนอมพาแซ่บเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอขอบใจ สบายดี